มาเรื่องแล้วครับล่าสุดสถานการณ์ในสมรภูมิสงครามทั่วโลกได้ระอุขึ้นอีกครั้งครับหลังจากที่ทางอินเดียได้เปิดฉากโจมตีปากีสถานที่ถือว่าเป็นครั้งที่รุนแรงที่สุดในรอบ ห้าสิบ กว่าปีเลยทีเดียวท่ามกลางการจับตาของทั่วโลกครับกับทริปสำคัญของผู้นำจีนอย่างทางสีจิ้นผิงที่กำลังจะไปเยือนรัสเซียส่วนอีกฟากหนึ่งครับโดนัลด์ทรัมป์เองก็มีทริปสำคัญในการเยือนตะวันออกกลางเช่นกันไหนคืนนี้จะมีเหตุการณ์การประชุมเฟดให้ได้ลุ้นดอกเบี้ยกันอีกพอความปั่นป่วนความผันผวนแบบนี้กลับมานะครับก็ส่งให้ราคาทองคำนั้นดีดแรงขึ้นไปจ่อใกล้ๆ all time high อีกครั้งหนึ่งล่าสุดเนี่ยเหล่ากูรูก็เลยออกมาเตือนนะครับว่าในช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยไม่มีเทรนด์ไหนที่ชัดไปกว่าธีมของโลกหลายขั้วแล้วก็ธีมการหนีดอลลาร์อีกแล้วฉะนั้นจง make sure ว่าคุณเตรียมตัวพร้อมแล้วนะครับเป็นอย่างไรเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟัง
I met you in the summer when you left it was cold.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับ เพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับ รวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้น ดังนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีก หก เดือนข้างหน้าอีก สาม ปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
สวัสดีครับผมปงนะครับเด็กเตรียมอุดมเกียรตินิยมวิชดาสู่ไอซ่าด้านการเงินการลงทุนคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ครับที่จะมาพูดถึงการเงินเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นวันนี้ผมจะมาพูดถึงบทวิเคราะห์การเงินแล้วก็เศรษฐกิจโลกนะครับหลังจากที่ข่าวต่างๆเนี่ยดูจะสงบมากขึ้นในสัปดาห์ที่แล้วนะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยบรรยากาศความโกลาหลได้กลับมาคุกรุ่นกลับมาระอุอีกครั้งครับหลังจากที่ใกล้ๆบ้านใกล้ประเทศไทยเราเองนั้นเนี่ยได้เกิดสมรภูมิสงครามขึ้นใหม่นะครับก็คือการโจมตีของกองทัพอินเดียต่อปากีสถานนะครับซึ่งก็ระบุว่าพวกเขาเนี่ยมีเป้าหมายในแคว้นปัญจาบนะครับซึ่งเป็นแคว้นที่มีประชากรมากที่สุดในปากีสถานแล้วก็ถือว่าเป็นการโจมตีครั้งใหญ่ในพื้นที่ตรงนี้ครั้งแรกนะครับนับตั้งแต่สงครามเต็มรูปแบบก็ตั้งแต่ยุคประมาณห้าสิบกว่าปีก่อนนะครับยุคสงครามเย็นซึ่งอันนี้เนี่ยก็เรียกว่าสร้างความตกอกตกใจไม่น้อยนะครับแล้วก็ต้องมาจับตากันด้วยว่าการเปิดฉากโจมตีครั้งนี้เนี่ยจะทำให้เกิดสงครามการยืดเยื้อความรุนแรงมากขึ้นเหมือนกับสมรภูมิอื่นๆในโลกตอนนี้หรือไม่นะครับเพราะว่าหลังจากที่มีการโจมตีเกิดขึ้นแล้วเนี่ยก็มีรายงานออกมาจากทั้งสองฝ่ายนะครับซึ่งทางอินเดียเองเนี่ยเขาก็บอกว่าที่จริงแล้วเนี่ยที่พวกเขาโจมตีนั้นเขาไม่ได้มุ่งร้ายต่อรัฐของปากีสถานนะครับแต่ว่าเน้นไปที่เรื่องของการโจมตีในค่ายการก่อการร้ายแต่กลับกันเลยครับทางอิสลามาบัดนะครับซึ่งเป็นเมืองหลวงของปากีสถานเนี่ยได้ออกมาให้ข่าวที่สวนทางกันว่าในสถานที่ทั้งหกแห่งที่ปากีสถานถูกโจมตีนั้นเนี่ยไม่มีที่ไหนเลยที่เป็นค่ายทหารของกลุ่มก่อการร้ายนะครับซ้ำร้ายเนี่ยการโจมตีในรอบนี้ของอินเดียนั้นยังทำให้มีพลเรือนเสียชีวิตมากถึง ยี่สิบหก รายนะครับพร้อมกับผู้บาดเจ็บอีก สี่สิบหก รายเอาละสิสมรภูมิเดิมเนี่ยยังไม่เคลียร์กันเลยนะครับรัสเซียยูเครนหรือว่าในตะวันออกกลางถ้าเกิดว่ามีสมรภูมิใหม่เกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเหมือนโลกเนี่ยเข้าใกล้กลียุคเข้าไปทุกทีนะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งสำคัญเลยนะครับก็คือทั้งสองประเทศนี้ถ้าเกิดว่าเกิดศึกสงครามขึ้นมาจริงๆก็ต้องบอกว่า เป็นสองประเทศที่มีอาวุธนิวเคลียร์นะฮะ เพราะฉะนั้นความปั่นป่วนความเดือดดาลที่เกิดขึ้นที่กลับมาในโลกตอนนี้นะครับ ก็สะท้อนได้จากราคาทองเลยที่เมื่อวานนี้เนี่ยก็ได้ดีดแรงขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เล็งๆว่าเกือบจะไปใกล้ all time high เหมือนกันที่เอ่อทะลุระดับ สามพันสี่ร้อยยี่สิบ กว่าเหรียญไปนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยตอนนี้ก็ย่อลงมาเหลือระดับ สามพันสามร้อย แล้วแต่ก็เป็น สามพันสามร้อยเก้าสิบ นะแหมช่วงนี้ทองคำผันผวนจริงๆนะครับ ต้องจับตากันอย่างใกล้ชิดเลย ซึ่งต้องบอกว่าก่อนที่จะมีเหตุการณ์ในปากีสถานรอบนี้นะครับ เดิมทีเนี่ยช่วงเวลาสัปดาห์หน้าก็เป็นที่จับตามองอย่างใกล้ชิดของทั่วโลกอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าจะมีทริปสำคัญของคุณสีจิ้นผิงในการเยือนรัสเซียนะครับ ก็คือทางรัสเซียเองเนี่ยเขาก็มีกำหนดการนะครับที่จะจัดงานวันที่ เก้า พฤษภาคมที่เป็นพิธีฉลองการครบรอบ แปดสิบ ปีนะครับในการเอาชนะสงครามโลกครั้งที่สอง แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพิธีนั้นเนี่ยมีแค่วันเดียวนะครับ แต่กลับกันเลยเนี่ยสีจิ้นผิงจะเยือนรัสเซียถึง สี่ วันด้วยกัน ก็คือวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบ พฤษภา มันก็เลยค่อนข้างจะส่งสัญญาณที่ชัดเจนนะครับว่าอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับรัสเซียก็คือต้องดูว่าจะมีดีลความร่วมมือแบบทวิภาคีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ซึ่งทั่วโลกเนี่ยก็ดูลุ้นๆนะครับว่าจะออกหน้าไหน เพราะว่าตอนนี้นั้นเนี่ยความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศต่อสหรัฐอเมริกาก็กำลังถูกตั้งคำถามนะว่าจริงๆแล้วพวกเขาเนี่ยรักกันหรือว่าเกลียดกันกันแน่นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทรัมป์ก็ดูพยายามผูกมิตรกับปูติน แต่ว่าพอสงครามยูเครนไม่สงบก็เริ่มจะด่าปูตินแล้ว กลับกันนะครับกับทางจีนที่ในสัปดาห์ก่อนเนี่ยทรัมป์เรียกว่าเกรี้ยวกราดมากๆในการที่พยายามจะขึ้นภาษีจีนจะก่อสงครามการค้ากับจีนอย่างหนัก แต่ว่าพอถึงเวลาในสัปดาห์ล่าสุดเนี่ยก็กลับออกเล่นบทคนดีซะงั้นนะครับเขาบอกว่าเออยังไงเขาก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะขึ้นภาษีกับจีนขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจของจีนย่ำแย่มากๆแล้ว หลายคนมองเห็นทริปครั้งนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเฮ้ยอาจจะพลิกอีกด้านอาจจะจบสวยก็ได้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับในช่วงเวลาใกล้ๆกันเลยโดนัลด์ทรัมป์ก็มีกำหนดการในการเยือนตะวันออกกลางนะครับแถมเยือนสามประเทศใหญ่ที่เป็นผู้ค้าน้ำมันอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นซาอุดิอาระเบีย กาตาร์แล้วก็สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับซึ่งวันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับว่าเอ้ยจะเกิดดีลอะไรขึ้นบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งของการลงทุนฝั่งของเรื่องราวเกี่ยวกับน้ำมันที่ตอนนี้เนี่ยร่วงลงอย่างหนัก แต่ว่าพอมียิงเมื่อคืนนั้นเนี่ยน้ำมันก็แอบเด้งเหมือนกันนะฮะแต่ก็นั่นแหละหลายๆคนก็อยากจะเห็นความชัดเจนของโดนัลด์ทรัมป์เหมือนกันนะครับว่าสรุปแล้วไอ้การร่วงลงมาของราคาน้ำมันจากแรงกดดันด้านภาษี แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือการเร่งกำลังการผลิตของทางโอเปกนั้นเนี่ยสรุปแล้วเขาตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้เพื่อจะกดดันรัสเซีย หรือว่าที่จริงแล้วเนี่ยมันผิดแผนแล้วตอนนี้มันบานปลายแล้วกันแน่ แต่ก็นั่นแหละครับในระหว่างที่อะไรอะไรก็ไม่ชัดเจนแบบนี้ แต่มันก็มีกลิ่นตุๆออกมาเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาทองคำหรือว่าจะเป็นท่าทีของทางยูเครนนะครับที่ทางรัสเซียนั้นเนี่ยขอให้ยูเครนนั้นทำการหยุดยิงในวันที่ เก้า พฤษภานะครับที่จะมีการจัดงานใหญ่แล้วก็มีผู้นำหลายประเทศโดยเฉพาะสีจิ้นผิงที่เข้ามาร่วมงาน แต่ว่าทางยูเครนนั้นเนี่ยกลับตอบกลับว่าไม่เอาด้วยนะครับถ้าอยากให้หยุดยิงต้องแจ้งล่วงหน้าอย่างน้อย สามสิบ วัน เพราะฉะนั้นยูเครนขอไม่รับรองความปลอดภัยของบรรดาผู้นำโลกที่ จะมาร่วมงานนี้เอาละสิ แต่ก็นั่นแหละครับเรียกว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมันก็ออกได้หลายหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ยังไม่นับเรื่องของการตัดสินใจดอกเบี้ยของเฟดที่จะออกมาในคืนนี้อีกด้วยนะฮะสงบได้แค่สัปดาห์เดียวอยู่ๆก็มีเรื่องให้ลุ้นเต็มเลยนะครับ แต่ว่าถ้าดูจากสัญญาณในสินทรัพย์ต่างๆ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่านอกจากทองคำที่ดีดตัวแรงแล้วเนี่ยก็น่าสนใจว่ารอบนี้สินทรัพย์เสี่ยงไม่ได้ร่วงพร้อมความโกลาหลนะครับ แต่ว่ามีหลายๆตัวที่ดีดขึ้นมา อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วก็อย่างส่วนของน้ำมันนะครับ หรือว่าฝั่งของคริปโตเคอเรนซีเองตอนนี้เนี่ยบิตคอยน์ก็ดีดขึ้นแรงแตะระดับ เก้าหมื่นเจ็ดพัน เหรียญแล้วนะครับณตอนที่ถ่ายคลิปนี้ หรืออีกฝั่งหนึ่งครับที่มานิ่งๆ มาเงียบๆ แต่เป็นมามืดเหมือนกันก็คือดัชนีเซ็ตดัชนีหุ้นไทยนี้เองนะครับที่เผลอได้แป๊บเดียวนั้นเนี่ยก็ดีดขึ้นมาทะลุระดับ หนึ่งพันสองร้อย จุดเข้าไปแล้ว แต่ไม่ใช่แค่หุ้นไทยครับค่าเงินบาทก็แข็งค่ามากๆในช่วงนี้นะครับล่าสุดเช้านี้เนี่ยก็ได้เห็นตัวเลข สามสิบสอง บาทกว่าๆต่อดอลลาร์กันแล้ว พร้อมกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับดัชนี Dollar Index นะครับก็หลุด หนึ่งร้อย จุดเป็นอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นไม่ว่าความโกลาหลในประเด็นต่างๆที่เล่าไปนั้นจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่บรรดากูรูโดยเฉพาะกูรูมหภาคชื่อดังต่างๆ พูดตรงกันก็คือตอนนี้เนี่ยประเด็นของความแตกแยกความเป็นโลกหลายขั้วนั้นเนี่ยก็ยังดำเนินไปอย่างต่อเนื่องนะครับ การระอุขึ้นมาของสมรภูมิของอินเดียแล้วก็ปากีสถานนั้นเนี่ยก็แม้ว่ามันจะสร้างเซอร์ไพรส์แต่ว่าก็ไม่ถึงกับเกินความคาดหมายมากนัก ล่าสุดเองคุณจิมริกานะครับก็เพิ่งจะออกบทความที่ชื่อว่า The Death of Globalization เพื่อพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน ว่าความขัดแย้งของสงครามการค้านั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่นี้นะครับ มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นของความขัดแย้งหลายๆอย่าง แต่ว่ามากกว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่ไม่ค่อยดีในช่วงนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่มองข้ามไม่ได้เลยก็คือความเสี่ยงภายในของสหรัฐอเมริกาเอง ที่มันทำให้ดอลลาร์นั้นถูกตั้งคำถามนะครับว่าในภาวะผันผวนปั่นป่วนแบบนี้นั้นเนี่ยดอลลาร์ยังคงเป็น safe haven อยู่หรือเปล่า โดยคนหนึ่งนะครับที่ถือว่าเซอร์ไพรส์มากๆ ถ้าจะพูดถึงดอลลาร์ในทางไม่ดีก็คือคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์ที่ล่าสุดนั้นก่อนที่เขาจะวางมือเขาจะทิ้งทวนนั้นเนี่ยเขาก็ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงสถานะของดอลลาร์นะครับ อันนี้แอบช็อกเล็กๆเหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าใครติดตามวอร์เรน บัฟเฟตต์มาอย่างยาวนานนั้นเนี่ยก็จะทราบดีนะครับว่าเขาเป็นนักลงทุนคนหนึ่งที่มีความชาตินิยมจ๋ามากๆ ก็คือถ้าคิดไม่ออกนั้นเนี่ยก็พยายามซื้ออเมริกาไว้ก่อน แม้แต่ในวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ปี สองพันแปด นะครับเขาเองก็ได้เป็นเจ้าของประโยคอันลือโลกอย่างหนึ่งก็คือคำว่า I'm buy America นะครับในช่วงเวลาที่ตลาดหุ้นเนี่ยร่วงระเนระนาดบริษัทการเงินขนาดใหญ่ล้มละลาย แต่ว่าเขายังคงมั่นใจนะครับว่าอเมริกานั้นเนี่ยยังไม่ได้สิ้นสุดตอนนี้ไปต่อได้ซื้อหุ้นกันเถอะแล้วสุดท้ายเนี่ยก็ได้กำไรมหาศาล แต่ณสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยบัฟเฟตต์กลับเตือนถึงความเสี่ยงของนโยบายขาดดุลที่ดำเนินการมาอย่างยาวนานในสหรัฐนั้นเนี่ยอาจจะทำให้ดอลลาร์มีปัญหาได้นะครับ โดยบัฟเฟตต์เนี่ยเขาก็สื่อถึงสภาวะในสหรัฐตอนนี้นะครับ คือเขาพยายามจะบอกว่าถ้าเป็นประเทศอื่นเนี่ยคงพังไปแล้วนะครับ แต่ว่าเหมือนอเมริกายิ่งใหญ่ไงก็เลยได้รับข้อยกเว้น แต่คุณก็รู้ดีนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่พื้นฐานในระยะยาวนะครับยังไงก็คงรอดได้ไม่ตลอดหรอกทำให้การทิ้งทวนของบัฟเฟตเนี่ยก็มีความน่าสนใจมากๆนะครับที่ในที่สุดบัฟเฟตก็พูดถึงการกระจายความเสี่ยงออกนอกสหรัฐอเมริกาบ้างอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนนะครับโดยเฉพาะในการเข้าไปลงทุนในสินทรัพย์ญี่ปุ่นนะครับที่ก่อนหน้านี้ก็ซื้อแล้วกำไรแล้วแถมมีท่าทีที่จะอยากซื้ออีกในอนาคตแต่ก็นั่นแหละครับถ้าจะพูดถึงบัฟเฟตที่เป็นคนรักชาติก็คงด่าอเมริกันได้ไม่ดูเด็ดเผ็ดมันเท่าคนนี้แหละครับก็เลยเอามาฝากทิ้งท้ายแล้วกันก็คือคุณปีเตอร์ชิฟนั่นเองนะครับที่ออกมาฉะเลยนะครับในคลิปหนึ่งที่เป็นการไต่สวนสกอตต์เบรเซนนะครับรัฐมนตรีคลังของสหรัฐอเมริกาในเรื่องของการขึ้นกำแพงภาษีว่ามันจะเสี่ยงหรือไม่เสี่ยงนะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยคุณสกอตต์เบรเซนก็ดูจะตอบอย่างตะกุกตะกักนะครับซึ่งปีเตอร์ชิฟนั้นเนี่ยเขาก็ขยี้เลยว่าเฮ้ยคลิปนี้คุณดูตะกุกตะกักนะคุณสกอตต์เบรเซนที่ต้องออกมาแก้ตัวน้ำขุ่นๆทั้งๆที่ความจริงแล้วเนี่ยคุณสกอตต์เบรเซนรัฐมนตรีคลังคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่ฉลาดมากๆนะครับเขาไม่ได้โง่หรอกแต่การที่เขาพยายามพูดอะไรโง่ๆแบบนี้แหละทำให้เออเขาพูดไม่ค่อยออกนะครับตะกุกตะกักเพราะว่ายังไงเนี่ยคุณสกอตต์เบรเซนรู้ดีว่าปัญหานี้เนี่ยมันไม่มีทางออกเพราะทางเดียวที่จะแก้ปัญหาเรื่องของดุลการค้าอะไรเหล่านี้ได้จริงๆเนี่ยมันไม่ใช่ขึ้นการขึ้นภาษีการไปทะเลาะกับจีนนะครับแต่ว่าคุณจำเป็นจะต้องยุติบทบาทของดอลลาร์ในฐานะสกุลเงินสำรองของโลกนะครับแล้วก็ให้ทองคำนั้นเนี่ยเป็นสินทรัพย์ทางการเงินที่มีบทบาทขึ้นมาแทนดอลลาร์นั่นเองเพราะฉะนั้นยังไงปีเตอร์ชิฟก็ยืนยันเรื่องนี้จริงๆว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยดอลลาร์จะเสื่อมค่าลงอย่างรวดเร็วแล้วก็ทองคำนั้นจะพุ่งต่อพุ่งขึ้นในชนิดที่แทบจะไม่มีใครคาดคิดว่าคุณจะได้เห็นปรากฏการณ์นี้นะครับแหมดูเหมือนว่าความโกลาหลความปั่นป่วนจะเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับแต่ว่าดูแล้วบางทีบรรทัดสุดท้ายอาจจะไม่ได้ดีกับอเมริกาอย่างที่โดนัลด์ทรัมป์วางแผนไว้แต่แรกก็ได้นะครับคือจริงๆถ้าย้อนกลับไปเนี่ยหลายคนก็อาจจะกล่าวโทษโจไบเดนนะครับว่าโอ้โหเขาดำเนินนโยบายพลาดนะครับผลาญเงินมหาศาลแถมไปพลาดเรื่องของสงครามยูเครนอีกพอทรัมป์มาเนี่ยหลายๆคนก็คาดหวังว่าโอเคต่อให้บ้ายังไงแต่ว่าอาจจะทำให้สงครามสงบก็ได้แต่ว่าตอนนี้เนี่ยสมรภูมิเก่ายังไม่เคลียร์มีสมรภูมิใหม่เกิดขึ้นแล้วนะครับหรือมันจะเป็นอย่างที่ราเรโอบอกจริงๆนะครับว่าทุกอย่างมันสายไปแล้วจริงๆที่จะเดินย้อนกลับสำหรับสหรัฐอเมริกาแล้วคุณล่ะคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาแชร์กันนะครับส่วนใครชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อยากสนับสนุนสามารถกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในและห้องเรียนนักลงทุนด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับภายในก็มี research บทความ macro และเทคโนโลยีจากนักลงทุนระดับโลกมูลค่ารวมเป็นหลักแสนต่อปีมาสรุปเป็น paper แล้วก็เป็นคลิปให้ได้รับชมกันนะครับส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหานะครับก็ add ไปที่ LINE แอท Kim Property Live ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยส่วนวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับ เพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับ คือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add LINE มาได้ที่ แอท Kim Property Live นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
I met you in the summer when you left it was cold.